รู้สึกปวดตรงบริเวณข้อต่อสะโพกหรือว่าสลักเพชรหรือว่าสะโพกสลับกันไปแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะยืดบริเวณข้อต่อสะโพก สวัสดีค่ะพบกับเพชรค่ะใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้เช่นเคยค่ะเพชรก็นำสาระดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมอีกแล้ว ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมเคยบ้างไหมเวลาเดินนั่งทำกิจกรรมใดๆทำงานก็รู้สึกปวดตรงบริเวณข้อต่อสะโพกหรือว่าสลักเพชรหรือว่าสะโพกค่ะบางท่านไม่สามารถเดินได้เลยนะคะวันนี้เพชรก็มีนะคะท่าบริหาร5ท่าด้วยกันในการยืดบริหารกล้ามเนื้อสะโพกนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่มีเวลาน้อยก็สามารถที่จะ ฝึกนะคะก่อนนอนก็ได้แล้วก็หลังตื่นนอนใครที่มีเวลาว่างนะคะก็สามารถนำเทคนิคการยืดบริหารกล้ามเนื้อสะโพกนะคะไปฝึกหรือว่าไปทำได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะให้เรา นอน แนบลงไปกับพื้นแล้วก็กางขานะข้างใดข้างหนึ่งนะคะสำหรับเพชรจะกางขาออกนะคะข้างขวาแล้วก็ตั้งเข่าข้างซ้ายขึ้นมามือวางแนบลำตัวให้เรานะคะกางเข่าออกมาแล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้นะคะเราจะได้ยืดสะโพกด้านข้างแล้วก็บริเวณขาหนีบนะคะทั้งรอบสะโพกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดนะคะ15ครั้งในการเกร็งกล้ามท้องไว้เอามือนะคะวางแนบกับพื้นให้ท่านผู้ชมหายใจเข้า หายใจออกนะคะตั้งเข่าขึ้น เริ่มเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ยกขึ้นมาสลับกันอีกข้างกางขาออกไปเลยนะคะใครมีพื้นที่มากๆก็กว้างๆเลยนะคะยกเข่าขวาขึ้นมา แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกนะคะ1 2 3 4 5 6 7 เกร็งหน้าท้องไว้ 8 9 10 11 12 13 14 15 ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไปไม่ถึงลงไม่ได้ปวดนะคะ ก็ค้างไว้ตรงนี้กลับขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ค่อยยืดไปนะคะทำเป็นประจำทุกวันแล้วกล้ามเนื้อสะโพกของคุณก็จะยืดได้ดีนะคะ วางเข่าลง ต่อไปนะคะ ให้กางขานะคะ ออกมาไม่ต้องชิดกันแบบนี้นะคะ ให้กางนะคะ กางออกมาแล้วก็นะคะ ตั้งเข่าขึ้นทั้งสองข้าง เดี๋ยวเราจะสลับเข่ากันไปนะ ท่านี้จะดีมากๆในการยืดบริเวณสะโพกทั้งหมดทั้งข้างด้วยนะคะ เอามือวางไว้นะคะที่เดิม หายใจเข้า หายใจออกแล้วค่อยๆนะคะ วางเข่าลงไปนะคะ ให้มากๆ ถ้าใครได้เท่าไหนเอาเท่านั้น ไม่ติดถึงพื้นก็แค่นี้ สลับกันไปแบบนี้นะคะนะท่านี้ดีมากๆนะคะ เพชรขอแนะนำให้ทำทั้งหมด 20 รอบด้วยกัน เริ่มเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20รู้สึกดีมากๆ เราก็ยังตั้งเข่าอยู่ เสร็จแล้วนะคะ ให้ท่านผู้ชมหมุนหรือว่าบิดเอว บิดสะโพกแบบนี้นะคะ 20 ครั้งด้วยกันนะคะ ในการเกร็งหน้าท้องไว้ แต่เราจะบริหารยืดตรงข้อต่อสะโพกและสะโพกนะคะ ตรงด้านข้างได้ดีมากๆนะคะ ยืดเสร็จแล้วท่านผู้ชมจะรู้สึกดีมากๆเลยนะคะเริ่มเลย 1 2 3 4 5 6 7 ยืดยาวๆ 8 9 10 11 12 13 หายใจเข้าหายใจออก 14 15 16 17 18 19 20ตั้งขึ้นมา ต่อไปนะคะ เอาเท้ามาประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือมาเท้าหรือว่ามากดตรงบริเวณข้อต่อสะโพกกับขาหนีบแบบนี้นะคะ แล้วก็ นะคะยืดแขนให้ตรงๆ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวเราจะมายืดบริเวณข้อต่อสะโพก แล้วก็ขาหนีบ 20 รอบหายใจเข้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ จับไว้นะฮะ 11 ดันไว้ 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ท่าต่อไปท่าสุดท้ายนะคะ ตั้งเข่าขึ้นแล้วก็เอาขาขวามาวางไว้บนเข่าที่ตั้งไว้ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ เอามือมา เกี่ยวหรือว่ามาคล้องกับเข่าข้างซ้ายนะคะ ขยับซ้ายขยับขวา หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกนะคะ เป็นการยืดสลักเพชรหรือยืดสะโพกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ นับ1ถึง20 หายใจเข้า ดันขึ้นมาหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ดันเข่านะคะ ให้ขามาติดกับหน้าอกให้มากที่สุด หายใจเข้า หายใจออก รู้สึกปวดและดีมากๆ อดทนอดทน 1 2 3 4 ขยับได้ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ โอ้สลับกันอีกข้างไปเลยเอามือทั้งสองมากอดเข่าดึงเข่ามาหายใจเข้าหายใจออกดึง นับ1ถึง20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ดันขึ้นมา12 13ค้างไว้14 15อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออก16 17 18 19 20ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมคะใช้เวลานิดเดียวนะคะ ง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีเวลาสามารถที่จะทำนะคะ 3-5 เซตได้สมมติว่า 20 รอบนะคะ พักนะคะ แล้วก็ทำต่ออีกนะคะ 20 รอบ 3 เซตนะคะ แล้วท่านผู้ชมจะรู้สึกนะคะ โยกย้ายส่ายสะโพกหรือว่านะคะ อาการปวดสะโพกนั้นหายไปนะคะ แล้วไม่รู้สึกตึงๆปวดๆตรงบริเวณข้อต่อสะโพกแล้วก็สลักเพชรด้วยค่ะเพชรหวังว่าท่านผู้ชมคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ จากคลิปของเพชรนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะไปบริหารนะคะ ยืดกล้ามเนื้อสะโพกกันนะคะท่าง่ายๆ แล้วก็ดีต่อสุขภาพของคุณค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ คุณต้องทำเองนะคะ วันนี้นะคะเพชรขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพชรจะนำสาระดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เพชรต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้เพชรเลยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ